สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับผมคลิปนี้มาพบกับแนวทางหวยลาวโค้งสุดท้ายนะครับงวดประจำวันที่ 13 กันยายน 2566 นะครับผมเป็นแนวทางเลขเด่นตารางนะครับในงวดที่แล้วผมยินดีกับพี่ๆสมาชิกนะครับท่านใดที่สายวิ่งสายรูดเนาะแต่น่าเสียดายที่เราเจาะไม่โดนเลยนะครับพี่ๆทั้งๆที่ว่าตัวเด่นเรามาทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับเนาะในงวดที่แล้ว ผมให้วิ่ง 9 รูด 3 ไปนะครับผลที่ออกงวดที่แล้ว 3 4 9 1 3 8 นะครับ34 เลขล่างชุด 6 ตัวนะครับ 91 เลขล่างชุด 4 ตัว 3 ตัว 138 นะครับ ก็ใครเอา 3 ไปวิ่งไปรูดเนี่ยเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับถ้าเกิดเป็นฝั่งพี่น้องสปป.ลาวเนาะหรือว่าทางบ้านเราก็เป็นบางพื้นที่นะครับเนาะสลับ 3 นะครับใครวิ่งรูดที่ 3 เข้าไปที่ 3 4 3 8 นะครับ ส่วน 9 นะครับใครเอาไปวิ่งรูดเข้าไปที่ 91 นะครับในเลขล่างชุด 4 ตัวนะครับผมส่วนตัวเจาะเราไม่มีนะครับพี่ๆ ต้องขอโทษด้วยนะครับสลับสายเจาะเนาะ เลขตารางของเราก็มาแค่ 3 กับ 9 นะครับ มาแค่ 3 กับ 9 เนาะ1ไม่มี 8 ไม่มี 4 ไม่มีนะครับในงวดที่แล้ว น่าเสียดายนะครับพี่ๆน่าเสียดายนะครับผมเนาะก็ไม่เป็นไรนะครับยังดีที่มาสายวิ่งสายรูดนะครับ ในงวดนี้ขอให้มาตรงๆเน้นๆก็แล้วกันนะครับพี่ๆก่อนเข้าไปรับชมแนวทางนะครับขอฝากนะครับคำเตือนนะครับแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบแล้วค่อยตามนะครับพี่ๆเนาะไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านหรือว่าเอาแนวทางผมไปเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นได้เนาะไม่ว่ากันนะครับ สำหรับพี่ๆสมาชิกเพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคท่านใดสนใจก็ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับผม เป็นบ้านแอดมินของบ่าวหลองเองเนาะเข้าไปสอบถามกันได้นะครับ ของเรานะครับเลขตารางนะครับพี่ๆ <coughs> เลขตารางก็จะมีในที่เลข3นะครับ เลข1เลข0นะครับ เลข7เลข9นะครับ แล้วก็เลข5นะครับ0 5 7 3 9 1นะครับผม สำหรับนะครับผมในตัวประกบคู่นะครับในงวดนี้ก็จะมีในที่30นะครับผม30แล้วก็37 97นะครับ10 17 53นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ในตัวเน้นตัวเจาะวันนี้ผมให้ไปที่30นะครับ37 37นะครับผมแล้วก็ แล้วก็ 10 นะครับพี่ๆนี่เลยนะครับผม สำหรับนะครับสายวิ่งในตัวเด่นนะครับพี่ๆในงวดนี้ผมให้ไปที่เลข3เนาะ เลข3แล้วก็เลข1นะครับ3กับ1นะครับเลขเด่นตารางงวดนี้เนาะนะครับผม ส่วน3ตัวนะครับ3ตัวผมให้ไปที่ <coughs> 730นะครับ137 310นะครับผมนี่เลย นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวเน้นก็จะเป็นในที่730แล้วก็137นะครับพี่ๆนี่เลยนะครับผมเนาะ2ตัวเนี่ยถ้าอันนี้ความชอบส่วนตัวนะครับ ผมให้เม็ดเดียวไปที่นี่เลย เนาะ13นะครับ1กับ3นะครับในงวดนี้เม็ดเดียวนะครับ ส่วนนะครับผมส่วนสายวิ่งสายลูดนะครับ สายวิ่งสายลูดผมให้ไปที่วันนี้ ผมให้ไปที่วิ่งที่1นะครับลูดที่3นะครับผม นี่เลยนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับหวยลาวเนาะในโค้งสุดท้ายเลขเด่นตารางนะครับชื่นชอบยังไงก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมในวันนี้ขอให้มาตรงๆเน้นๆก็แล้วกันนะครับพี่ๆสลับแนวทางที่ให้ไปเนาะขอบคุณพี่ๆสมาชิกนะครับที่เข้ามารับชมแนวทางนะครับก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่ารับชมหนังขยาเป็นกำลังใจให้น้องแอดด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับกับสวัสดีครับ